สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการพับเหรียญโปรยทานนะคะ อย่างง่ายๆ อุปกรณ์ที่จะมีก็ กรรไกร ริบบิ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ตัดเอาไว้แล้วนะคะ 4 เส้น นะคะ เมื่อกี้ลองพับไปนิดนึง 4 เส้นนี้นะคะ ถ้าเส้นหนึ่งเนี่ยก็ใช้ กะสักประมาณ หลอดกาแฟก็ได้ค่ะ พออยู่ หลอดที่ยาวที่สุดอะค่ะ เอามาวัดได้ อาจจะตัดเผื่อๆเลยไปนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เอา4เส้นนะคะ มารวมกันนะคะ รวมกันทั้ง4เส้น เสร็จแล้ว นะคะ พับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วแยกออกมาเป็น4ชิ้นแบบนี้ นี่ค่ะ จับตามเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ นี่ค่ะเอาเส้นนี้สอดไปเลยนะคะ เส้นต่อไปที่เราพับคล่อมทับตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งเส้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ คล่อมข้างบนเนี้ยนะคะ คล่อมทับอันนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็มารวบสอดตรงนี้ สอดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงให้ตรึง นะคะ แน่นๆ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วใส่เหรียญเลยค่ะ แล้วก็พับด้านบนลงมา ขยับมานิดนึง ก็พับลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะหมุนตามมือ